สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพามาวาดภาพนะครับ วาดรูปแทน วาดได้ด้วย กินได้ด้วยนะครับ อันนี้คือ 2 in 1 ของจริงนะครับผม ก็ นั่นแหละครับก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นกาแฟนะครับ เป็นกาแฟแต่เป็นกาแฟดำนะครับ เป็นกาแฟดำที่เขาคั่วมาแล้วก็ เอามาทำนะครับ มันก็เป็นกาแฟดำนั่นเอง เราก็จะทำการ วาดลงในกระดาษนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆครับได้ดูว่าของรอบกายของเราก็สามารถเป็นงานศิลปะได้นะครับ ก็ ไม่ก็สิ มารับชมกันเลยนะครับผมชมกันก็ จะนำภาชนะมานะครับ แล้วก็เอากาแฟเทลงไปก่อนนะครับ เราจะทำตรงนี้ให้เข้มๆหน่อย เราก็ใส่กาแฟเยอะนะครับ แล้วก็ อันนี้บางๆลงหน่อย ก็ค่อยๆลดปริมาณลงนะครับ ค่อยๆลดปริมาณลง ถามว่าทำแบบนี้ทำไมใช่ไหมครับทำแบบนี้เพราะว่า เนื่องจากกาแฟของเราเนี่ยมีสีเดียวนะครับ กาแฟของเรามีสีเดียว เราก็เลยต้อง ทำให้สีของเขานี่แตกต่างกันนะครับ โดยเราก็ต้อง เข้มอ่อนอ่อนอ่อน อันนี้จะเป็นน้ำอ่อนที่สุดนะ เพราะว่าเราจะใส่น้ำมากละลายน้ำมากนะครับ คือ จะพูดยังไงดีล่ะ คือ เนื่องจากกาแฟเขามีสีเดียวนั่นก็คือสีดำอมน้ำตาลใช่ไหมครับ สีดำอมน้ำตาล เราก็ ให้ภาพของเรานี่ เลอะใช่งั้น เราก็ให้ภาพของเรา จากอ่อน ไปเข้มนะครับ จากอ่อนไปเข้ม มันถึงจะมีมิตินะครับ ถึงจะมีมิติ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มันเป็นสีเดียวนี่แบบนี้มันก็วาดง่ายเหมือนกันนะครับ มันเป็นสีเดียวแบบนี้ก็วาดง่ายเหมือนกัน ผมก็จะเล่าเล่นๆเรื่องๆเล่นๆไปนะครับ คือเพื่อไม่ให้ผู้ชมดูคลิปวิดีโอไม่น่าเบื่อนะครับ เพราะว่าถ้าจะดูแต่รูปภาพไปถ้าไม่มีการเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆ นี่มันจะดูน่าเบื่อนะครับ เราถือว่าเรามาพูดคุยกันนะครับ มาพูดคุยกันเล่นๆ เก็บรายละเอียดทีหลัง เห็นไหมมันเริ่มใหญ่แล้วนะครับ ต้นไม้ใหญ่เรามาเก็บรายละเอียดทีหลัง เพราะว่ายังไงเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเราจะทำให้เขาเด่นนะครับเราจะทำให้เขาเด่นและด้านหลังนี่จะออกเป็นเบอร์ไปนะครับเป็นเบอร์ไป ส่วนตรงนี้ก็ อาจจะเป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำ ทำเป็นเงานะครับ เราก็จะเล่นเงาหน่อย สีน้ำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากกับเวลาการแห้งของมันนะครับ น้ำแล้วมันแห้งยากมันไม่เหมือนกับสีพวกอะคริลิกพวกอะไรนะครับ ถ้าเป็นสีพวกอะคริลิกพวกอะไรเนี่ยคือมัน เวลามันแห้งแล้วมันจะกลายเป็น พลาสติกไปเลย แต่แตกต่างจากสีน้ำ แห้งแล้วทำให้กระดาษฝุ่ย สีขาวอาจจะเป็นส่วนที่สว่างนะครับ สี น้ำตาลอาจจะเป็นส่วนที่โดนกระทบ ครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเราก็ เล่นเงา จากความเข้มข้นของ กาแฟนะครับ ก็เราเล่นเงาก่อน แบบนี้ นะครับ ต้นไม้เราก็รู้แล้วล่ะนี่เป็นต้นไม้ มันก็จะเป็นโขดหิน นี่ก็จะเป็นโขดหินแล้วก็เป็นรากไม้นะครับ ไป ท้องฟ้าเราจะปล่อยให้เป็นสีขาวแบบนี้ไปเลยนะครับเพื่อที่จะให้มันตัดกันกับสีน้ำตาล จะพาชมไปแบบ เต็มๆเลยดีกว่านี่ เราจะเห็นแบบว่ามันจะเป็นเงานะครับ มันจะเป็นภาพลางๆนั่นแหละผมว่าเพราะว่ามันเป็นเศษสีเดียวกันนะครับ เราก็ พยายามให้มันเป็นรูปร่างไว้ก่อน เนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับภาพนี้ ก็คือ สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผมนะครับ ในภาพนี้ก็จะเป็น ใช่แล้วนะครับ มันคือนกนั่นเอง มันจะทำให้ภาพวิวแบบมีมิติ ดูมีนกมีอะไรบินผ่านมา เราจะใส่ไปสัก5ตัวดีกว่านะ5ตัว ตัวนี้จะบินอยู่ไกลหน่อยนะครับบินอยู่ไกลหน่อยมันเลยเข้าเฟรมเล็กหน่อย โอเคครับผมก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรา เก็บตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะทำการลอก เทปกาวออกนะครับ เดี๋ยว ให้ดูภาพมุมสูงหน่อย เทปกาวออกแล้วมันจะเป็นยังไง โอเคเอาด้านเดียวก่อน ก่อน แต่ตอนนี้ผมได้กลิ่นแบบ กาแฟนี่แบบ <laughs> อยากกินกาแฟขึ้นมาเลยนะครับ ว้าว แทน ผลงานของเรานะครับจากกาแฟก็ ผ่านมาด้วยดีนะครับผ่านมาด้วยดี เดี๋ยวผม จะกำกับชื่อวันเดือนปีก่อนดีกว่า แต่ไม่รู้ว่า แห้งหรือเปล่านะครับ ภาพที่ทำมาจากสีหนึ่งสีใดนะครับมันจะเป็นภาพ แบบ ยังไงอ่ะเป็นภาพแห่งความประทับใจนะครับ ยิ่งเราใช้โทนสีเป็นสีน้ำตาล แล้วใช้กาแฟนะครับเป็นสี ภาพมันก็จะออกเป็นภาพลางๆหน่อยนะครับ ภาพลางๆหน่อยแบบรายละเอียดมันจะน้อยมากนะครับ รายละเอียดจะน้อยมาก แต่มันจะเห็นเป็นเค้าโครงเค้าภาพเฉยๆนะครับ ว่าโอ้อันนี้คือภูเขานะ อันนี้คือแม่น้ำนะ อันนี้คือต้นไม้นะ อันนี้คือนก อะไรประมาณนี้นะครับ คือรายละเอียดของมันจะไม่มีหรอก มีแต่มันมีน้อยนะครับ แต่ที่มันได้ก็คือ เราดูไกลๆนะ เวลาเราดูภาพแบบนี้เราดูไกลๆนะ มันจะมี inner นะครับ ชวนให้คิดว่าเออ ภาพนี้เนี่ยมันเป็นภาพอะไรเอ่ย หรือว่าอะไรเอ่ยนะครับ <laughs> ภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ยนั่นเอง ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็น อย่างอื่นนะครับ ผมอาจจะเป็นสีหรืออาจจะเป็นดินหรืออาจจะเป็นใบไม้มาวาด ก็ รอติดตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครยัง ไม่ได้กด Subscribe กดไลค์หรือกดแชร์ก็ ฝากด้วยนะครับ ฝากกับช่อง Creative Art ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณคนที่รับชมคลิปนะครับ จนจบคลิป ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ